จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกทุกท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเทียบชนหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้ขอแนะนำการเทียบชนหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะท่านผู้ชม สูตรนะคะสูตรที่หนึ่งเอาหลักสิบบนนะคะบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่นะคะบวกกับสองคงที่ สำหรับการคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นเทียบชนหลักสิบล่างของเราในวันนี้นะคะการคำนวณเข้าตัวเลขชนอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะท่านผู้ชมหลักสิบบนนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะก็ได้หนึ่งได้เลขเด่นหนึ่งนะคะ หนึ่งบวกสองคงที่ก็ได้สามนะคะสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสามเก้า จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะสามเก้าเพราะฉะนั้นในงวดนี้การคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสามเก้า สำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบบนนะคะเลขศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ดนะคะก็ได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองคงที่นะคะได้เก้าสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดสาม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหา ขออภัยนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วเจ็ดสามนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดสามนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบบนเลขสาม สามบวกหกนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเก้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะเลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหนึ่งเก้า เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักสิบบนเลขสอง สองบวกหกนะคะได้แปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกสองคงที่ได้สิบได้เลขศูนย์นะคะ สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกศูนย์ห้า จ้ะในงวดนี้การคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างนะคะคำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วศูนย์ห้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์ห้าคืองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะท่านผู้ชมสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะแล้วเราคอยมาเปรียบเทียบกันสำหรับตัวเลขเด่นทั้งสองสูตรของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชม หลักสิบบนนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดนะคะสิบสี่ สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสองคงที่ก็ได้หกนะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรที่หนึ่งนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขสี่และเลขหกนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะคำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขหกนะคะ ตอนนี้ขอเชิญท่านผู้ชมมารับชมกันต่อสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณที่สองนะคะเอาหลักแสนนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกสองคงที่นะคะ หลักแสนเลขเก้า เก้าบวกสี่นะคะสิบสาม สิบสามได้เลขเด่นสามนะคะสามบวกสองคงที่ก็ได้ห้านะคะ สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสามเก้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามและเลขห้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะ เลขสามในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกสามเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนนะคะเลขสี่ สี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสองคงที่นะคะได้เจ็ดจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดสาม จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วเจ็ดสามเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกเจ็ดสาม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนเลขแปด แปดบวกสามนะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกสองคงที่ก็ได้สามนะคะ สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเก้า จ้ะในงวดนี้การคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างนะคะคำนวณได้เลขหนึ่งและเลขสามผลรางวัลได้ออกมาแล้วหนึ่งเก้าเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรรางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเก้า จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนเลขแปด แปดบวกศูนย์ก็ได้แปดนะคะ ได้เลขเด่นแปด แปดบวกสองคงที่นะคะได้สิบได้เลขศูนย์สำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกศูนย์ห้า จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขศูนย์ผลรางวัลได้ออกมาแล้วศูนย์ห้าเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะท่านผู้ชมเลขศูนย์ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้านี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขเด่น การคำนวณของเรานะคะตัวเลขเด่นเลขศูนย์นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างตามสูตรนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกเมษายนนะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักสิบล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่สองนะคะท่านผู้ชม หลักแสนนะคะเลขสี่ สี่บวกแปดนะคะสิบสอง สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสองคงที่นะคะได้สี่จะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมจ้ะแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักสิบล่างในสูตรคำนวณที่สองนะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสี่นะคะตอนนี้ขอมาเปรียบเทียบกันนะคะสำหรับสองสูตรหลักสิบล่างของเรานะคะท่านผู้ชม สูตรที่หนึ่งนะคะสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างทางเราคำนวณได้เลขสี่และเลขหกและสูตรคำนวณที่สองทางเราคำนวณได้นะคะเลขสองและเลขสี่นะคะท่านผู้ชมสรุปนะคะสำหรับตัวเลขชนหลักสิบล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสี่นะคะท่านผู้ชมเลขสี่นะคะตัวเลขชนสำหรับตำแหน่งหลักสิบล่างนะคะ ก็ทั้งสองสูตรนี้แล้วถ้าคิดตัวเลขเด่นหลักสิบล่างของเรานะคะมีสามตัวเลขเด่นนะคะท่านผู้ชม ได้เลขสี่เลขหกและเลขสองนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีสวัสดีปีใหม่ค่ะ